สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ KoolKaset Today กับคลินิกพืช KoolKaset ค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับหญ้าในไร่มันสำปะหลังนะคะ ว่าเราจะกำจัดกับมันอย่างไรกันดีค่ะ การจัดการวัชพืชในไร่มันสำปะหลังเนี่ยนะคะ เมื่อกล่าวถึงเรื่องมันสำปะหลังแล้วเนี่ยถือเป็นพืชไร่ที่นิยมปลูกกันในประเทศไทยนะนอกจากอ้อยนอกจากสับปะรดนะคะ เพราะว่ามันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชที่ได้เปรียบกว่าพืชไร่อื่นนะคะเพราะว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายต้องการการดูแลเอาใจใส่น้อย สามารถขึ้นได้ในสภาพดินที่มีความอุดมสมบูรณ์น้อย ทนแล้งนะคะ แล้วก็โรคและแมลงผลผลิตที่หัวมันสดได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะถูกแปรรูปเป็นแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ค่ะสำหรับการปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตสูงนะคะ มีหลักสำคัญอยู่ 3 อย่างก็คือ การเลือกใช้พันธุ์ที่ดี การใส่ปุ๋ยบำรุงดิน แล้วก็การควบคุมกำจัดวัชพืชที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมนั่นเองค่ะ ดังนั้นวัชพืชนะคะ ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่เกษตรกรจะต้องพบเจอ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกำจัดวัชพืช ดังนั้นนะคะพวกเราวันนี้ก็จะพามารู้จักกับวัชพืชนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าวัชพืชเนี่ยก็คือพืชที่เราไม่ต้องการให้ขึ้นในแปลงปลูกของพืชเรา เนื่องจากว่าวัชพืชนะคะจะเข้าแย่งธาตุอาหาร แย่งน้ำแย่งอาหาร แล้วก็แสงแดดของพืชที่เราปลูกนั่นเอง ดังนั้นนะคะก็มีการแบ่งประเภทของวัชพืชออกเป็น2ประเภทนะคะ ได้แก่ประเภทแรกค่ะ เป็นวัชพืชประเภทที่จะแบ่งตามอายุของวัชพืช มี2ชนิดก็คือวัชพืชล้มลุก ซึ่งเป็นวัชพืชที่มีอายุปีเดียว ซึ่งโดยทั่วไปจะมีวงจรชีวิตตั้งแต่งอกจากเมล็ดนะคะ เจริญเติบโตออกดอกให้ผลแล้วก็ตาย เช่นพวกผักเบี้ยผักโขมหญ้าปากควายเป็นต้นค่ะ ประเภทที่2นะคะเป็นวัชพืชยืนต้นหรือวัชพืชข้ามปี ซึ่งเป็นวัชพืชที่มีอายุอยู่ได้หลายปี วัชพืชพวกนี้นะคะ นอกจากจะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วนะคะยังมีส่วนอื่นที่ใช้ขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ เช่น หัวลำต้นใต้ดิน รากเหง้า ไหล และหญ้าขน หญ้าแพรกเป็นต้นค่ะ ประเภทที่2ค่ะเป็นวัชพืชที่แบ่งออกตามลักษณะของใบนะคะ ซึ่งวัชพืชชนิดแรกก็คือวัชพืชใบแคบค่ะ โดยทั่วไปจะมีลักษณะใบยาว เส้นใบขนานกับตัวใบ ลำต้นกลมมีข้อปล้องและเห็นได้ชัดเจนตัวอย่างเช่นจะเป็นข้าวหญ้าข้าวนกหญ้าคาหญ้าตีนนกค่ะ นะคะแล้วก็จะรวมไปถึงหญ้าใบกว้างต่างๆด้วย เนาะหญ้าใบกว้างเช่นผักปอด เทียนนาต้นสโหนนะคะเป็นต้นแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นหญ้ากกนั่นเอง2ค่ะวัชพืชที่แบ่งออกตามลักษณะของใบนะคะวัชพืชชนิดแรกก็คือวัชพืชใบแคบโดยทั่วไปนะคะจะมีลักษณะใบยาวเส้นใบขนานกับตัวใบลำต้นกลมมีข้อปล้องเห็นได้ชัดเจนนะคะตัวอย่างเช่นหญ้าข้าวนกหญ้าขาหญ้าตีนนกเป็นต้นค่ะวัชพืชที่แบ่งตามลักษณะของใบอีกชนิดหนึ่งก็คือวัชพืชใบกว้างค่ะ ซึ่งใบจะมีลักษณะกว้างมากกว่าใบแคบ ตัวใบอาจจะมีรูปร่างหลายแบบ เช่น รูปไข่ รูปกลม รูปแฉกนะคะ เส้นใบจะสานกันเป็นร่างแห ตัวอย่าง เช่น ผักเบี้ย ผักโขมหนาม ผักเสี้ยนผี สาบเสือ ไมยราบ เป็นต้นค่ะ หากเพื่อนเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการคำปรึกษาเรื่องการกำจัดหญ้าประเภทต่างๆ ในไร่มันสำปะหลังในช่วงอายุต่างๆนะคะ สามารถทักเข้ามาได้นะคะ หรือคอมเมนต์มาได้ที่คลินิกพืช KoolKaset ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคลินิกพืช KoolKaset ด้วยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่กับสาระดีๆใน EP ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ